สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน ผลการรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ งวดวันที่ 2 มิถุนายน 2567 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 40 40 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 55 55 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 455 455 รางวัลเลข5ตัวล่าง เลขที่ออก 19340 19340 รางวัลเลข5ตัวบน เลขที่ออก 79455 79455 นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยฮานอย ฮานอยพิเศษ ประจำงวดวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน 2567 โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากท่านชอบกดไลค์หากถูกใจกดแชร์ แชร์กันออกไปเยอะนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน รักหน่อยๆแต่รักนานๆนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับในครั้งต่อไป 18:30 น.นะครับกับผลหวยฮานอยปกติกลับมาติดตามรับชมกันได้สำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ